สวัสดี สวัสดีตอนบ่ายนะคะ น้องใบบัวมาสวัสดีตอนบ่ายท่านผู้ชมนะจ๊ะ เราอยู่ในช่อง น้องใบเตย Family YouTube เนาะคะ ช่วงบ่ายนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอานำอาหารมาให้นะคะกล้วยกับต้นอ้อยนะคะ มาให้นะคะ พี่ควานกำลังจะเอาลงให้ไว้ให้แม่ใบเตยกินกัน มา เอาวางไว้ เดี๋ยวยังไม่ค่อย ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยววาง
แสงล่างเอาเลยแสงล่างเอาเลยล่างเอาเลย
วางไว้ วางไว้ ค่ะเอาลงขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ วางไว้ก่อนได้หรอ ค่ะใช่ค่ะ เพิ่งได้อายุ2 วัน <laughs> ใช่ค่ะ2 วันนี้แหละค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ช่วยกันเอาลงเลยพี่ควาน ค่ะ
แต่ทำไมต้องล่ามโซ่ไว้อะคะเพราะมันเพิ่งเกิดลูก
เดี๋ยวเขาเดินไปทั่วค่ะถ้าอะไรนี่ก็ <laughs> ให้เป็นรอบๆเอาค่ะ ให้เป็นรอบๆไป
โอ้ตัวเล็กนิดเดียว
ค่ะไม่รู้ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับอาหารนะคะค่ะ
น้อย เล็กน้อยเห็นไหม